วันนี้มา Unbox Truvivity เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยค่ะ Truvivity นะคะชงออกมาแล้วจะเป็นสีชมพูน่ารักมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมพร้อมกันเลยค่ะ รสชาติอร่อยมากเลยนะคะ เป็นรสเกรปฟรุตนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ เราชงดื่มวันละ1ซอง ผู้หญิงอย่างเราอย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ ถ้าหากว่าชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของพี่ปูไว้นะคะ แล้วเราพบกันอีกในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ